สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น ลิงนะครับผมซันนะ เป็นเกมที่2นะครับ ก็วันนี้ผมก็กด rank มานะครับ กับเพื่อนนะ แล้วก็ มาเล่นลิงนะครับ เป็นตัวที่ผม เล่นไม่เป็นเลยนะครับ ก็ อยากมาลองเล่นดูนะครับ เป็นลิง offlane นะ เจอกับ Xbox นะครับ ก็ถึงผมจะเล่นไม่เป็นนะครับ แต่ผมก็บอกไว้เลยว่าผมมีเป้าหมายนะครับ เกมนี้ผมจะเอามาดันป้อมอย่างเดียวนะ <laughs> ถึงเราจะเล่นไม่เป็นแต่เราก็มีประโยชน์คือการดันป้อมนะ แต่เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าผมจะเล่นยังไงนะครับ เข้าเกมมาแล้วนะครับ ผมก็ skill 3นี่จะเป็นทุบนะ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
โอเคเดี๋ยวนะวะ skill 3นี่จะเป็นทุบนะ skill 1กับ skill 2นี่จะ skill 1นี่น่าจะ แยกล่างหรือเปล่า skill 1นี่น่าจะปาลิงออกไปนะ skill 2ก็น่าจะ แบบว่าปาเงาออกไปแล้วก็เราไป warp นะครับ เราน่าจะ warp นะ นี่ผมก็เล่นไม่เป็นนะบอกไว้ก่อน แต่เกมนี้ผมจะเอามาดันป้อมอย่างเดียวนะ ก็คือ นี่ไงปาเงาออกไปนะครับ เคลียร์ creep จึ๊บจึ๊บนี่ครับปล่อยให้เงาเคลียร์ creep นะ ผมไม่กล้าออกไปสู้อ่ะเดี๋ยวสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไม่ชำนาญนะเล่นไม่เป็นนะครับ เล่นไม่เป็นจริงๆนะครับ นี่ปา ทีสองเฮ้ยเขาไม่สองก่อนแล้วอ่ะอุ้ย คือมันจะตาย อุ้ยนี่นะกดแช่ออกก่อน เกือบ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  มีใจเย็นเพื่อน เราเล่นไม่เป็นอ่ะเพื่อน นี่ ยืนเคลียร์คลิปไปก่อนแล้วกันนะครับ เล่นไม่เป็นอ่ะ แต่อยากเล่นนะครับรอมีของ ถ้ามันมีของที่มันโหดแน่นอนอ่ะ ผมเจอแบบ คนที่เขาเล่นอ่ะ แบบทุบทีเดียวก็ตายอ่ะ โคตรแรงเลย ข้างบนมีประเด็น เฮ้ย เขาไม่อยู่ เขาไม่อยู่ เขาวิ่งไปบนนะ เขาวิ่งไปช่วยเพื่อน ส่วนเรา ตีปูนะครับ ฟาร์มหาเงินนะ นี่ skill 3เอ้ย skill 3จะเป็นการทุบดิ ใช่ครับ skill ulti เป็นแยกล่างนี้แล้วก็ทุบไป skill 1ก็ปาลิงออกไปนะครับ skill 2ก็คือปาลิงแล้วก็ warp จึ๊บนี่ทุบ combo ผมไปดูมาก็น่าจะแบบ กด ulti นะ skill 4แล้วก็ skill 2แล้วก็ skill 3นะครับ นี่เขาไม่อยู่แล้วก็ดันป้อมอย่างเดียว warp ออกมานะครับ ได้มา800นะครับจากการตีป้อม นี่ครับผมก็วิ่งมาฟาร์มดีกว่า จึ๊บ combo ปลา2แล้วก็ ulti นะครับ เอ้ยปลา2ก็ skill 3ดิ skill 3กับบองทุบนะครับ นี่ จึ๊บจึ๊บเพื่อนตีเต่านะครับ แต่เราฟาร์มนะ ไม่ช่วยเพื่อนด้วย ตี creep นะเคลียร์ creep เรียบร้อยเพื่อนได้เต่านะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เอาอุ้ย creep หายไปต่อหน้าต่อตา นี่เพื่อนก็ได้มาอีกแล้วนะครับ อุ้ยเราก็ ตีทั้งปูตีทั้งเต่านะครับฟาร์มจังหวะนี้ ทั้งปูทั้ง creep เอาหมดเลย จึ๊บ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  บอกเลยนะครับว่าเรารวยนะครับ เราเป็นนักตีป้อม เฮ้ยเขาไม่อยู่หรือเปล่า เพื่อนเขามาแล้วนะครับปลาออกปลาออก ผมจะค่อยๆเล่นนะครับผมจะเล่น safe ๆหน่อยนะ ผมไม่รู้ว่าสู้อันนี้ได้หรือเปล่ากับ Xbox อะผมก็ ไม่มั่นใจกับ damage นะครับเพราะว่าผมไม่เคยเล่นนะ ก็เพราะฉะนั้นก็จะเล่น safe ๆไปก่อนนะครับ จึ๊บจึ๊บ นี่คิดยืนเคลียร์ creep เฉยๆก็ได้นะครับ อาจจะแบบ ไม่ค่อยมีประโยชน์หน่อยก็เถอะ ปล่อยให้เพื่อนเล่นไปนะครับเราก็ ฟาร์ม อย่างสบายใจXbox
I failed a friend once. I won't again.
เราไม่สู้กับนายหรอกนะเราเคลียร์ creep อย่างเดียว เพราะว่าเราเล่นไม่เป็นยังไงล่ะ จึ๊บจึ๊บตี creep นะครับ
You messed with the wrong monkey.
นี่เรารอเข้าไปรัด เรารอแบบว่าปาเงาแล้วก็ ulti นะ นี่ไงล่ะได้ด้วย ตีตีอุ้ย แล้วเขาระเบิด เฮ้ย skill 4 skill ulti ของลิงเนี่ยถ้าเรากดมันก็จะหายตัวแล้วมันก็จะแบบว่า หลบ skill ได้ด้วยนะถ้ากดถูกจังหวะนะครับเพราะว่าผมเคยเห็นคนเขาเล่นกันนะ จังหวะนี้เขาไม่อยู่นะผมกด ulti ตีป้อมเลยแหละ จึ๊บ เฮ้ย ทำไมมันแค่2ตัว อ๋อ มันต้องปลานี่ด้วยปลาลิงอีกตัวหนึ่งจะเป็น3ตัวนี่ไง ผมว่าละ งั้นก็ต้องแบบ ulti แล้วก็ ปาลิงเพิ่มอีก1ตัวนะครับแล้วก็มาช่วยกันนะ มันก็จะเป็น3ตัว จริงจริงจริง เราไม่รู้นะครับนี่เราไถป้อมนะครับเป็นนักไถป้อม ป้อมเรานี่ยังไม่โดนสกิดเลยนะ ยังไม่โดนเอ็กบอกสกิดเลยมีแต่คลิปสกิดนะครับแล้วก็ยืนเอาหมดอะจังหวะนี้เราโซนหมดอะ นี่มาเคลียร์คลิปจุ๊บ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  รวยนะครับเรารวยนะครับ บอกเลยว่ารวยจัด เพื่อนโดนแต่เราไม่ไปเลนไหนอะเรา เลนเดียวทั้งเกม จนกว่าป้อมจะแตกอะ <laughs> นี่ไม่อยู่เราก็ตีป้อมตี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 เฮ้ย นี่ไงปลาเงาเพิ่มอีกตัวหนึ่งช่วยกันตี อาจจะเป็น3ตัวนะครับ จึ๊บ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 อุ้ยกับแตกกับป้อม แต่เรา skill หมดแล้วอะ เฮ้ยเอ็กบอกมาโอ้ยแฟนนี้มาอีก หนีหนีหนีโอ้ย skill หมดแล้ว ไม่นะ เรียบร้อย ตุยนะครับผม นักไถป้อมเรานะ เราไม่ยอมแพ้เรานะครับทุกคนเรามาการป้อมกันต่อนะครับ
This is the way.
เราเรียนเดียวทั้งเกมนะเกมนี้ <laughs> สกอร์คือแบบเพื่อนที่บวกกันไปแบบ7ตัวแล้วอะแต่เราคือ นะเรายึดมั่นในการไถป้อมนะครับ มีใครมากันป้อมหรือเปล่า เฮ้ยป้อมแตกก็น่าไม่มีใครมา แฟนนี้มานะครับแต่ก็ป้อมแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Can't even imagine how
เอ็กบอกเอ็กบอก ไหวหรอเรามีของนะเรารวยด้วยนะครับเราฟาร์มไปทั้งเกม ตีตีตีไงล่ะ นี่กดหินจึ๊บจึ๊บเรียบร้อย เป็นไงล่ะครับถ้า1-1ก็สู้เราได้นะ เพราะว่าเรารวยแล้วนะครับเราฟาร์มมาเยอะ กดใส่ด้วย <laughs> ฟาร์ม creep ต่อไปนะครับจังหวะนี้ สกอร์ 1-1 อ่ะ คือ เฮ้ยป้อมยังไม่แตกเหรอ ก็ป้อมแตกแล้วตีตีตีเข้าไปสวย เราเรียนเดียวทั้งเกมอ่ะ เพื่อนเรานี่ก็โหดเนาะ เราไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เกมนำเฉยเลย แล้วเราก็เล่นง่ายด้วยนะครับเกมนี้ดูแบบเล่นง่ายอ่ะเดินง่ายไปหมดอ่ะ
Shadow clone technique.
นี่เราวิ่งกลับมาฟาร์มนะครับหาเงิน
I invented cloning.
ชึบชึบชึบน่าจะรอเต่ารอหลอดเกิดนะครับ7 นาทีละ เนี่ยเคลียร์คลิป จึ๊บจึ๊บจึ๊บป้อมแตกแล้วอ่ะเอ้ยป้อมมันระเบิดแล้วใช่ไหม ระเบิดแล้วนี่
I have found my
จึ๊บนี่ครับปล่อยเงาไปตีป้อม ไอ้แฟนนี้ระวังอย่าเข้ามา ทุบไปเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนจะบวกเอ้ย นี่เขาจะบวกอ่ะ จึ๊บแปลเงาตีอยู่โอ้ยตีไม่โดนตีไม่โดน ได้ assist มา1นะครับสกอร์ 1-1-1 แทบไม่ทำอะไรเลยดูดิ ดูเฮ้ยได้มาอีก1 assist ปล่อยเงาไปตีป้อม จึ๊บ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 เรียบร้อย เพื่อนก็ยิงฟรี ไปเงาไป เราไม่ได้ทำอะไรเลยอะทุกคนเราไปตีหลอดกันดีกว่านะครับ นี่คือประโยชน์ของเรานะลิงอ่ะข้อดีของมันก็คือ1-1เก่งอยู่นะ1-1ก็เก่งแล้วก็ ดันป้อมเร็วนะครับแล้วก็ แยกดันเก่งนะครับแล้วก็ประโยชน์มันก็อีกก็คือโซโล่หลอดได้นะ ดู คนดูตีหลอดสบายอะเลือดไม่ลดอะ นี่คือประโยชน์ของลิง มีอยู่แค่นี้แหละ ถ้าคนเล่นเก่งหน่อยก็จะแบบลวงเก่งๆเลยนะ แต่ลิงเนี่ยไม่ค่อยเห็นทีมกด5เล่นกันนะครับ เพราะว่ามัน ต้นเกมอาจจะเล่นยากนะครับ มันค่อนข้าง late game นะผมคิดว่าเพราะว่า late game มันถ้ามันมีของอ่ะ มันจะเก่งมากๆนะครับ เนี่ยผมฟาร์มหมดอะ แต่ทีมเราที่ไม่ต้องมีเราก็ได้นะไลลาแบบเก็บหมดละ นี่ไลลาค่า4ละ ไม่แน่ละ ซาเวตไปเลย นี่ตีป้อมจบยังไม่ทันได้ตีก็จบแล้วนะครับ เกมนี้มาเล่นง่ายเกิน <laughs> ไม่มีเราก็ชนะหรือเปล่าเกมเนี้ย เล่นง่ายมากนะครับ ดันป้อมเฉยๆก็ชนะนะครับ45 ดาวนะก็ นี่นะครับ เป้าหมายมีแค่หนึ่งเดียว112ก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ละกันนะครับ ทุกคนก็เป็นการเล่นลิงที่สบายสุดแล้วนะครับผม